ดีครับ <coughs> ในคลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเราจะ ศึกษาว่าตัวเราเอง หรือตัวประเทศของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยนะครับก็จะบอกถึงเครื่องชี้นะครับ วัดโดยเครื่องชี้ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะครับจะวัดด้วยเรื่องของรายได้ประชาชาติ แต่ทีนี้อย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเครื่องชี้ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ว่าขนาดเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างไร มีอัตราการเติบโตเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็คือเครื่องชี้ทางด้านรายได้ ซึ่งมันสามารถดูว่ารายได้รวมรายจ่ายรวม หรือการผลิตรวมเนี่ยสามตัวเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเดียวกัน คือทั้งหมดมันจะมาวัดออกมาเป็นรายได้ประชาชาติ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของรายได้ประชาชาตินะครับคลิปจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของประเภทเนี่ยประเภทมันค่อนข้างเยอะครับ เอาละดูไปทีละหัวข้อนะครับ เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับรายได้ประชาชาตินะรายได้ประชาชาติก็คือรายได้ของคนทั้งชาติ ประชาชาติมันคือ national นะครับ ก็คือรายได้ของประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของแนวคิด ในการคิดรายได้ประชาชาติเนี่ยนะครับ มันก็มีมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ ของเซอร์วิลเลียมเปตตี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตอน ปี ศตวรรษที่17ปี 1700 นะครับ ก็มีแนวคิดนี้เกิดขึ้นนะฮะต่อมาของจอห์นเมนาร์ดเคนส์นะครับ ก็ ในปี 1900 กว่าๆนะครับ ก็ได้มีแบบจำลองเกี่ยวกับรายได้การลงทุนและการออมขึ้นมา ก็คือจะให้ดูแค่ว่ามันมีแนวคิดมาเรื่อยๆ ของเซอร์ริชาร์ดสโตนนะครับ ก็จะเป็นบัญชีขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจ และสุดท้ายครับที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันในการวัดรายได้ประชาชาตินี่เป็นขององค์การสหประชาชาติหรือ UN นะครับ ทุกประเทศมีการจัดทำ ระบบการจัดทำบัญชีประชาชาตินะของประเทศไทยก็มีทุกประเทศครับเพราะจะได้เป็นมาตรฐานในการเปรียบเทียบนะเป็นมาตรฐานเดียวกัน อันนี้คือวิวัฒนาการแบบ ย่อๆนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ ได้พูดไปแล้วว่าเวลาเราวัดเนี่ยนะครับ ว่าประเทศเรามีศักยภาพขนาดไหนเนี่ยวัดได้ทั้ง3ด้านนะครับ ด้านผลผลิตรวม Product Approach ก็ได้ วัดด้านรายจ่ายก็ได้ วัดด้านรายได้ก็ได้ คือโดยความหมายของมันก็คือเราผลิตขึ้นมาได้เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะมีรายได้ เอาผลผลิตไปขายมันก็จะมีรายได้ ขึ้นมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้มันก็คือรายได้ รายได้เข้ามาเท่าไหร่เราก็จะไปจ่าย เท่านั้น เพราะฉะนั้นรายได้กับรายจ่ายก็เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวเป็นข้อมูลคนละชุด แต่ว่าปลายทางแล้วจะเท่ากันนะครับ ในด้านผลผลิตนะครับ ในด้านผลผลิตรวม เราจะดูว่าประเทศนี้ ผลิตได้มากน้อยแค่ไหนเราดูจากอะไร นะครับ ผลผลิตที่นำมานับเนี่ยนะครับ คือผลผลิตมันมีหลายขั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการนับซ้ำมันมีผลผลิตขั้นสุดท้าย ผลผลิตขั้นกลาง ผลผลิตเพิ่ม ทีนี้ถ้านับมั่วแล้วมันจะเกิดการนับซ้ำอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติจริงๆเขาจะนับจากมูลค่าเพิ่มในแต่ละขั้นการผลิต นะครับ อย่างเช่น จากแป้งไปเป็นขนมจีนอย่างเงี้ยนะครับ แป้ง10 บาทและเป็นขนมจีนไปขายขนมจีนได้15 บาทอย่างเงี้ยแสดงว่า ในแป้ง1โล10 บาทได้ไปขายขนมจีนทำขนมจีนได้15 บาท แสดงว่า มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา5 บาทอย่างเงี้ยนะครับคำว่าเพิ่มก็คือเพิ่มจากกระบวนการผลิต ในการแปรรูปหรืออะไรประมาณนั้นไป ซึ่งถ้านับแบบเนี้ยมันจะไม่เกิดการนับซ้ำ นะครับ เพราะมันจะนับเพิ่มในส่วนที่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะฮะโดยในการผลิตเนี่ยนะครับ มันจะมี ของประเทศไทยนะอันนี้ประเทศไทยเราแบ่งของประเทศเราเอง มันจะมีสาขาการผลิตอยู่2สาขานะครับ ก็คือภาคเกษตรกับนอกภาคเกษตร เพราะประเทศไทยเรายังเป็นเรื่องของ รายได้จากการเกษตรเป็นหลักอยู่นะประชากรเราอยู่ในนั้นมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่ง นะครับ ภาคการเกษตรกับนอกภาคการเกษตร นะครับ <coughs> เดี๋ยวตอนท้ายจะมีตัวเลขให้ดู ตอนนี้ดูเนื้อหาไปก่อน นะครับ ภาคการเกษตรก็จะเป็นเกษตรกรรม ล่าสัตว์ป่าไม้ และประมง ในขณะที่นอกภาคเกษตรนะครับ นอกภาคเกษตรนี่เราเยอะแล้วนะสัดส่วนปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีภาคอุตสาหกรรม นะฮะอุตสาหกรรมเหมืองแร่ สาขาอุตสาหกรรม ภาคไฟฟ้า ค้าประปา ภาคก่อสร้าง นะฮะค้าส่งค้าปลีก ภาคบริการก็จะมีพวกโรงแรมภัตตาคารขนส่งคมนาคม นะครับ ภาคการเงิน สาขาการเงิน สาขาอสังหา สาขาบริหารราชการแผ่นดิน เงินเดือนค่าจ้างต่างๆครับ สาขาการศึกษา นะครับ มหาวิทยาลัยอะไรพวกนี้นะประถมมัธยม นะครับ ด้านสุขภาพโรงพยาบาลต่างๆนะครับ สังคมสงเคราะห์ ด้านบริการชุมชน สาขาลูกจ้างในครัวเรือนส่วนบุคคลนะฮะอันนี้คือแบ่งภาคเวลาจะคิดรายได้ เพราะฉะนั้นรายได้จะมาจากสิ่งเหล่านี้นะครับเดี๋ยวก็ไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แต่เอาคร่าวๆว่าแบ่งเป็น2ภาคส่วนก่อนเกษตรกับนอกภาคเกษตร แล้วก็จะมีอุตสาหกรรมบริการอะไรพวกนี้เข้าไป อันหนึ่ง โอเคนะครับ นี่คือถ้าจะคำนวณจาก ด้านการผลิต ในขณะเดียวกันครับ หรือจะไปคำนวณด้านรายจ่ายก็ได้ครับ นะฮะซึ่งในองค์ประกอบของรายจ่ายก็จะมีการจ่ายเพื่อการบริโภคของเอกชน นะฮะก็คือ เราแทนด้วยตัว C นะครับ personal consumption expenditure ก็คือการใช้จ่ายเพื่อการบริโภค ส่วนบุคคลหรือเอกชนตัว C นะครับ ซึ่งอันนี้จะ ไม่นับ ก่อสร้างอาคารใหม่นะถึงแม้เป็นเอกชนไปซื้อหรือไปซื้อเครื่องจักรเครื่องอะไรใหม่เนี่ย เพราะอันนี้มันจะเป็นการลงทุน นะจะไม่มานับรวมกับตรงนี้ถึงแม้จะเป็นคนไปซื้อก็ตามแต่มันซื้อเพื่อการลงทุนเราเน้นแต่เรื่องซื้อเพื่อการบริโภค สินค้าขั้นสุดท้ายนั่นเอง เพื่อการบริโภคนะครับ องค์ประกอบที่2นะครับก็คือ ตัวลงทุนภาคเอกชน นะครับอันนี้ <coughs> นับค่าใช้จ่ายที่เอกชนเขาเอาเงินไปลงทุน นะเห็นไหมก่อสร้างอาคารใหม่ซื้อสินค้าใหม่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ สินค้าคงคลัง พวกเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายประเภทที่เอกชนนะไม่เกี่ยวกับรัฐนะครับเอกชนเขาไปลงทุน นะครับเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนส่วนที่2นะแทนด้วยตัว I นะครับ ตัวแรกแทนด้วยตัว C นะการบริโภคของภาคเอกชนการลงทุนของภาคเอกชน ต่อไปส่วนประกอบที่3ครับเป็นค่าใช้จ่ายของภาครัฐ ในการที่ purchase of goods and service ก็คือรัฐไปซื้อสินค้าและบริการ นะครับรัฐสินค้าซื้อบริการนะครับอย่างเช่นเนี่ยไปซื้อ สินค้าและบริการต่างๆของภาครัฐนะ ครับ ลงทุนในซื้อทำถนนหนทางอะไรพวกนี้จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเงินเดือนค่าจ้างนะครับการทหาร นี่คือสิ่งที่รัฐจ่ายเราแทนด้วยตัว G นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นภาคต่างประเทศครับ ภาคต่างประเทศก็คือสินค้าและบริการสุทธิที่เราไป นำเข้ามาแล้วก็ส่งออกไป X นี่คือ export ก็คือส่งออก M นี่คือนำเข้า นะครับ ภาคนี้ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนด้วยตัว F นะครับ foreign ภาคต่างประเทศ ซึ่งจะมีส่วนของส่งออกและส่วนของการนำเข้า นะฮะ จากทั้งหมด พอจากทั้งหมดมันก็จะสามารถเขียนสมการได้เป็นว่าการใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยนะครับหรือจริงๆมันก็มันอันเดียวกันแหละเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าทุกตัวคือตัวเดียวกันมันก็จะเท่ากับ C ภาคเอกชน บวก I ภาคการลงทุนโดยภาคเอกชนคือ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับรายจ่ายของภาคเอกชนตัว C รายจ่ายของภาคเอกชนเพื่อการลงทุนอันนี้เพื่อการบริโภคตัว C เพื่อการลงทุนก็บวกด้วยตัว I จ่ายเพื่อการลงทุนจากนั้นรัฐบาลจ่ายไปเท่าไหร่เป็นตัว G government นะครับเป็นตัว G รัฐบาลจ่ายเท่าไหร่ บวกด้วย นำเข้าและส่งออกส่งออกและนำเข้านะครับบวกด้วยตัว F นะฮะที่จริง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า มากน้อยอย่างแค่ไหนใครมากกว่าใครแต่เวลาคิดให้คิด x ลบ m เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ รายจ่ายของประเทศเกิดจากการจ่ายอะไรบ้าง จ่ายเพื่อการบริโภค บวกกับจ่ายเพื่อการลงทุนของภาคเอกชน จ่ายเพื่อการบริโภคและลงทุนของรัฐบาล และจ่าย หรือรับจากต่างประเทศ x ลบ m นะสูตรมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ด้านรายจ่ายรวม โอเคครับ ต่อไปไปดูว่าถ้าจะคำนวณได้จากด้านรายได้ล่ะ รายได้เรามีรายได้จากอะไรบ้าง นะครับ มันก็จะมีรายได้จากแรงงานของลูกจ้าง เงินเดือนค่าจ้างผลตอบแทนต่างๆ ที่นายจ้างก็จ่ายให้ รายได้จากเอกชนที่เป็นค่าเช่า นะครับ รายได้จากดอกเบี้ย รายได้จากองค์กรธุรกิจ นะฮะที่ไม่ใช่บริษัทก่อนนะครับ แล้วก็กำไรของบริษัทนะฮะ ก่อนหักภาษีนะครับ กำไรของบริษัทก่อนหักภาษีกำไรทั้งหมด นะครับ เป็นกำไรที่ได้ที่จ่ายเป็นปันผลกำไร บางส่วนก็ไม่ได้จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นก็มีนะครับ แล้วก็ภาษีเงินได้ของบริษัทอันนี้คือคิดจากรายได้ของทุกภาคส่วนว่ามันมีรายได้มาจากไหนบ้าง รวมรายได้ทั้งหมดมันก็จะเป็นผลผลิตรวมของประเทศเช่นเดียวกัน แต่มองในมิติของรายได้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่รวมของเงินโอน ไม่รู้ว่ารัฐบาลโอน ธุรกิจโอน บุคคลโอนนี่ไม่นับนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการใช้ทรัพยากร หรือมูลค่าเพิ่มของทรัพย์สิน บางทีเราซื้อของไว้แล้วมันราคามันเพิ่มขึ้นพระเครื่องแบบนี้นะครับ ไม่รวม ครับ เพราะถือว่าไม่ได้เกิดจากการผลิต นะฮะ รายได้จากกิจการที่ผิดกฎหมายใต้ดินอะไรต่างๆ นี่ก็ไม่เอามานับรวมนะ เวลานับด้านรายได้นะครับ โดยสรุปก็คือนับได้3ด้านนะครับ คำนวณได้3ด้าน ซึ่ง วิธีการอาจจะต่างกัน แต่ปลายทางผลตัวเลขออกมาเท่ากัน นะฮะเป็นรายปี ใน1ปีผลิตรวมได้เท่าไหร่ ใน1ปีรายจ่ายรวมเท่าไหร่ ใน1ปีมีรายได้เป็นเท่าไหร่ นะนั่นคือวิธีการคำนวณ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวตัดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะ ก็ให้รู้กับวิวัฒนาการและวิธีการคำนวณก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอคลิปที่2ครับ คลิปต่อไปในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ